อัปเดตสภาพอากาศช่วงเย็นของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของพายุทำให้ปริมาณของฝนในวันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ปภ.แจ้งเตือน สามสิบสาม จังหวัดพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง ส่วนปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นในบริเวณจังหวัดไหนพื้นที่ใดกันบ้าง มาอัปเดตสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้พร้อมอัปเดตเส้นทางของพายุหมุนเขตร้อนไปพร้อมๆกับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำช่วงเย็นของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินอีกเช่นเคยค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะและคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นและรายงานสภาพอากาศแลกเปลี่ยนสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะและจากการอัปเดตสถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อนล่าสุดนะคะวันนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุดีเปรสชันนะคะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะเมื่อช่วงเช้านี้นะคะก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนมีชื่อว่าดานัทนะคะเป็นพายุลูกที่สี่หากนับจำนวนนะคะของพายุ อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวของประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยพายุนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกค่อนทางเหนือค่ะโดยจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆคาดว่าทิศทางที่จะไปนะคะจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไต้หวันและมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะคะที่บริเวณประเทศจีนทางด้านตะวันออกจากการอัปเดตล่าสุดนะคะพายุนี้ไม่มีแนวโน้มหรือว่าทิศทางที่จะเข้าประเทศไทยดังนั้นนะคะพายุลูกนี้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยโดยตรงแต่จะทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมประเทศไทยนั้นมีกำลังที่แรงขึ้นส่งผลทำให้คลื่นลมนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ใกล้กับบริเวณศูนย์กลางของพายุนั้นมีกำลังที่แรงขึ้นดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ขอประกาศเตือนคุณผู้ชมทุกท่านที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศจีนทางด้านตะวันออกและไต้หวันในช่วงวันที่ หก จนถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยค่ะล่าสุดช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาของวันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.แจ้งเตือน สามสิบสาม จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและอ่างเก็บน้ำมีน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบและระวังระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่ หก จนถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือมี สี่ จังหวัดในจังหวัดเชียงรายประกอบไปด้วยอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สายอำเภอพญาเมงรายอำเภอเวียงชัยอำเภอเทิงอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่นและอำเภอเชียงแสนจังหวัดพะเยาบริเวณอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้อำเภอปงอำเภอเชียงคำและอำเภอเชียงม่วนจังหวัดน่านบริเวณอำเภอเมืองน่านอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอทุ่งช้างอำเภอภูเพียงอำเภอสองแควอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางอำเภอท่าวังผา และอำเภอเวียงสา จังหวัดตากบริเวณอำเภอท่าสองยาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี แปด จังหวัด จังหวัดเลย บริเวณอำเภอเมืองเลย อำเภอนาด้วง อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้ว และอำเภอปากชม จังหวัดหนองคาย บริเวณอำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี จังหวัดบึงกาฬ บริเวณอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง และอำเภอปากคาด จังหวัดอุดรธานี บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อำเภอวังสามหม้อ อำเภอเพน อำเภอสร้างคอม อำเภอบ้านดุง และอำเภอหนองหาน จังหวัดสกลนคร บริเวณอำเภออากาศอำนวย และอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดนครพนม บริเวณอำเภอศรีสงคราม และอำเภอนาทม จังหวัดยโสธร บริเวณอำเภอเมืองยโสธร และอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณอำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธร อำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอศรีเมืองใหม่ ภาคตะวันออกมี สี่ จังหวัด จังหวัดชลบุรี บริเวณอำเภอบางละมุง อำเภอศรีราชา จังหวัดระยอง บริเวณอำเภอเมืองระยอง อำเภอบ้านค่าย อำเภอปลวกแดง และอำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดจันทบุรี บริเวณอำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอขลุง อำเภอท่าใหม่ อำเภอนายอาม อำเภอมะขาม และอำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดตราด บริเวณอำเภอเมืองตราด อำเภอเขาสมิง อำเภอคลองใหญ่ และอำเภอบ่อไร่ ภาคใต้มี สี่ จังหวัด จะเป็นภาคใต้ตอนล่างและภาคใต้ฝั่งอันดามัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณอำเภอชัยบุรี อำเภอบ้านตาขุน และอำเภอบ้านนาสาร จังหวัดระนอง ระวังทุกอำเภอในจังหวัดระนองค่ะ จังหวัดพังงา บริเวณอำเภอตะกัวป่า อำเภอคุระบุรี อำเภอปง และอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดภูเก็ตค่ะ รวมทุกอำเภอเช่นกันและยังมีพื้นที่เฝ้าระวังนะคะ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบของความจุเก็บกักบริเวณจังหวัดลำปาง น่าน พิษณุโลก สระบุรี สกลนคร อุดรธานี ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ นครพนม ขอนแก่น นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี จังหวัดตราด สุราษฎร์ธานี และกระบี่สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งและท่วมขังในพื้นที่ลุ่ม บริเวณแม่น้ำสายหลักและแม่น้ำสาขาของแม่น้ำอิง บริเวณอำเภอเชียงคำ อำเภอเทิง อำเภอพญาเมงราย อำเภอขุนตาล และอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย และแม่น้ำสายบริเวณอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พื้นที่เฝ้าระวังผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปริมาณของฝนตกสะสมบริเวณสปป.ลาวทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบกับพื้นที่จังหวัดริมแม่น้ำโขงอย่างเช่นบริเวณจังหวัดเชียงราย จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี และนี่ก็เป็น สามสิบสาม จังหวัดนะคะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้บางส่วนเนื่องมาจากนะคะสภาพอากาศในช่วงวันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ปริมาณของฝนนะคะยังคงเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องการกระจายของฝนนั้นกระจายตัวได้ดีเนื่องมาจากร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามและยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมประเทศไทยอยู่ตลอดและยังมีพายุหมุนเขตร้อนนะคะที่ตอนนี้เป็นพายุโซนร้อนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนพัดเหนี่ยวนำความชื้นนะคะพัดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เคยมีกำลังปานกลางนั้นให้มีกำลังที่แรงขึ้นทำให้ปริมาณของฝนในช่วงนี้มีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นอีกนะคะจากดูจากแนวโน้มคาดการณ์ปริมาณของฝนนะคะผ่านเรดาร์สภาพอากาศปริมาณของฝนในวันนี้ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาโดยประมาณปริมาณของฝนนั้นเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเป็นจำนวนมากค่ะจากอิทธิพลพายุนะคะเหนี่ยวนำทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมในทะเลนะคะทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะและสภาพอากาศนะคะตั้งแต่เย็นย่ำค่ำของวันที่ห้ากรกฎาคมไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปริมาณของฝนยังคงตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะคะแต่เพียงแค่มีทางด้านภาคใต้นะคะที่จะเป็นทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกปริมาณของฝนจะลดลงเหลือเพียงร้อยละสามสิบและสี่สิบของพื้นที่โดยภาคเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบและจะมีฝนตกหนักได้บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม มสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ปริมาณของฝนที่จะเกิดขึ้นได้ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัปเดตสภาพอากาศแต่ละภูมิภาคตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันไปแล้วนะคะ แอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้ามาตรวจเช็คกลุ่มฝนผ่านเรดาร์สภาพอากาศกันนะคะ ปริมาณของฝนในวันนี้กระจายตัวได้ดีค่ะ คุณผู้ชมสังเกตจากโมเดลนะคะ ปริมาณของฝนมีการกระจายอยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทย เป็นการกระจายตัวของฝนกระจายได้ดีค่ะ คุณผู้ชมหากเทียบกับช่วงเวลานี้ของเมื่อวาน โดยในภาคเหนือนะคะ บริเวณของฝนที่กระจายอยู่แถวแม่อายหลวง แม่สวย อำเภอพาน หมู่บ้านป่าแดด อำเภอแม่ใจ ตัวจังหวัดพะเยา อำเภอวังเหนือ อำเภอเชียงคำ อำเภอทุ่งช้าง อำเภอปัว อำเภอสบขุน เทศบาลเมืองน่าน อำเภอเวียงสา บ้านหนองโค้ง บ้านหนองหอย อำเภอแม่โจ้ ตัวจังหวัดเชียงใหม่ บ้านดง หางดง สันทราย สันกำแพง ดอยสะเก็ด ป่าสักงาม อำเภอแม่วาง ตัวอำเภอเมืองลำพูน บ้านสันทราย บ้านห้วยทราย บ้านสนีทรายมูล บ้านทุ่งเกวียน บ้านสวนหลวง บ้านปงแม่ลอบ บ้านทุ่งข้าวหาง บ้านแม่ตื้น บ้านทุ่งหัวช้าง บ้านห้วยสลา อำเภอเกาะคา บ้านจอมปิง อำเภอวังชิ้น บ้านวังยาว บ้านศพเดิน อำเภอล้อมแรด บ้านแม่หมวก บ้านแม่ลาน บ้านแม่สาร บ้านสะพานหิน บ้านแม่แพะ แม่ลาน้อย แม่เสรียง แม่สอ บ้านป่าเหว บ้านแม่สามแลบ บ้านแม่ทะลุ บ้านกองกอย บ้านศพเหมย บ้านเลโค บ้านอุ้มโละเหนือ บ้านแม่สลิด บ้านหนองบัว อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด บ้านหนองเชียงคำ บ้านหนองเชียงคา อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย บ้านยางซ้าย บ้านนาสะลอย บ้านวังบ่อ บ้านเนินยาง บ้านท่าช้าง บ้านน้ำพุ บ้านลานกระทิง อำเภอพานกระต่าย บ้านน้ำดิบ บ้านวังชมพู บ้านดงซ่อม อำเภอเจ้าวัง ตัวจังหวัดกำแพงเพชร บ้านปากดง บ้านเนินกลอย บ้านทุ่งมหาศาลบ้านเขาวังเยี่ยม บ้านกลองน้อย อำเภอคลองลาน บ้านหนองใหญ่ บ้านโค้งวิไล บ้านหนองปล่อง บ้านท่าบัวทอง บ้านไร่ บ้านโนนปอแดง บ้านหูกวาง บ้านท่ามะไฟ อำเภอชุมแสง ก้าวเลี้ยว บ้านจิกใหญ่ บ้านหนองสนวน บ้านหนองบัว บ้านตะเข้ค่าย บ้านทับพลวง ตัวจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอกรกพระ อำเภอเนินมะกอก บ้านเนินมะกอก อำเภอทับทัน ตัวจังหวัดอุทัยธานี อำเภอวัดสิงห์ บ้านหนองโบด อำเภอตากฟ้า บ้านหนองสีนวล ตัวจังหวัดชัยนาท อำเภอสันพยา อำเภอสังขบุรี อำเภออินบุรี บ้านชันสูตร บ้านทุ่งกระร้อง บ้านทุ่งนาสาร บ้านทุ่งนาสวน หนองไทรใหญ่ บ้านหนองฝ้าย เลาขวัญ ดอนเจดีศรีประจัน อู่ทอง ห้วยกระเจ้า บ้านตลาดเขต บ้านทุ่ง บ้านหนองกระทุ่ม บ้านพระเทน อำเภอกำแพงแสน อำเภอบางเลน อำเภอลำนาลาย อำเภอโคกสำโรง อำเภอท่าหลวง บ้านช่องไทย ตัวจังหวัดสระบุรี อันนี้แอดมินขออนุญาตอ่านรวมมานะคะ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางนะคะ รวมไปถึงในส่วนของภาคกลาง ภาคตะวันออกด้วยค่ะ ทางด้านภาคตะวันออกนะคะ บริเวณจังหวัดชลบุรี บ้านบึง บ้านบางพระ บ่อทอง หนองใหญ่ ปลวกแดง พัทยา บางสะเร บ้านค่าย ชุมแสง อำเภอแกลง โป่งน้ำร้อน จังหวัดสระแก้ว บริเวณเขาชะกัน นครราชสีมา แถวบริเวณ บ้านตะขบ เฉลิมพระเกียรติ โคกสำโรง บ้านบุตาวง บ้านหนองโดน คอนบุรี บ้านตะโกละหารทราย ต่อไปในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ บริเวณจังหวัดเลยในตัวจังหวัดเลย บ้านท่าวังแคน บ้านม่วง บ้านโนนทอง บ้านท่ากระถิน เวียงจันทร์ บ่อท่า กาหม ตัวจังหวัดหนองคาย บ้านหนองสองห้อง บ้านดงหนองบอน บ้านการ บ้านโพนค้อง บ้านแดง บ้านดอนกลอย บ้านคำสีดา บ้านจอมแจ้ง บ้านดอนเมือง บ้านขุดแคน บ้านคำหมื่น บ้านโซ่พิสัย พรเจริญ บ้านดงมะไฟ บ้านเหล่าเจริญ บ้านท่ากกต้อง บ้านกุดเรือคำ วานอนนิวาส สกลนคร ในตัวจังหวัดสกลนคร บ้านท่าแร่ บ้านสีทน บ้านโคกกลาง บ้านหนองโพ บ้านดงน้อย บ้านโพนยางคำ บ้านหนองหอยท่า เรนูนคร บ้านดอนสวรรค์ ดงหลวง บ้านคำป่าหลาย บ้านดอนม้วย แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหาร บ้านท่าวารี อำเภอยางชุมน้อย ในตัวศรีสะเกษ ราศีสไลด์ บ้านนาบอน ภาคใต้แถวบริเวณป่าละอู ชุมพร บ้านดอนสวา บ้านบางสองรา หลังสวนบ้านในหยวนท่าชนะ คุระบุรีตะกั่วป่าบ้านกระปง ทุ่งใหญ่อำเภอปริกบ้านบ่อปลา นาบอน คลองงา ลานสกา ทุ่งเลน บ้านทุ่งสราน บ้านเกาะทัง บ้านตะปิ้ง บ้านโต๊ะสูด ปนังสตา และนี่ก็เป็นปริมาณของฝนนะคะที่ตกอยู่ตอนนี้ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ กลุ่มเมฆฝนที่ยังคงเคลื่อนตัวไหลตัวกันต่อเนื่อง ปริมาณของเมฆฝนนะคะ ปริมาณของฝนจะตกกระจายตัวต่อจากจังหวัดและอำเภอที่แอดมินได้เอ่ยมาสักครู่ ปริมาณของฝนเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ในส่วนของภาคเหนือ แต่จะเป็นปริมาณของฝนนะคะ ค่อนข้างตกหนักแถวบริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออกและภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างทางด้านรับลมมรสุมด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการมาอัปเดตสภาพอากาศประจำช่วงเย็นของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านติดตามข่าวสารประกาศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่นะคะ จังหวัดพื้นที่เฝ้าระวัง สามสิบสาม จังหวัดที่แอดมินได้เอ่ยมาเมื่อในช่วงต้นคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ